จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเขาเผลอทำเบอร์หลุดกลางไลฟ์
ฮัลโหลสวัสดีครับติดต่อจากไหนครับ
ด้วยยัง มีโดเนทจองห้องไหมครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้ติดต่อ
1,500รวมอมไหมครับ
5,555
โอ้โห
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเบอร์ก่อน มีแต่คนโทรมา
โอ้มาหน้ารวมโอไหม มาอะไรตอนนี้น้องเอาอะไรมาขึ้นเหรอครับ
เอาเบอร์
ฮะ
โอ๊ยไปแล้วเบื่อ
เอา
Call Center
เอา
โทรไปแล้วครับ
ฮัลโหลครับติดต่อจากไหนครับ
1,500ค้างคืนใช่ไหมครับ
แรนถุงรับไหม
เดี๋ยวรับครับ
พี่ไอ้ไก่
ฮัลโหลครับติดต่องานเหรอครับ
มีพัสดุมาส่งค่ะ
อ๋ออันนี้เก็บเงินปลายทางหรือเปล่าครับ
เก็บเงินปลายทางค่ะ
เท่าไหร่ครับ
3,000ค่ะ
ไม่ได้สั่งแต่สังกัดอะไรครับขอถามก่อนได้ไหม
ไก่ย่างทามครับ
<laughs> ไม่น่ามีนะไก่ย่างครับ ฮัลโหลครับติดต่องานเหรอครับ
ฮันแน่ไอซ์สนใจไปกิน MK ในห้องเขาใช่ไหมล่ะ
แสดงหนังไหมครับผม
หนังอะไรเหรอครับ
AV ครับ
โอ้โหไปไกลๆเลยคนดู ฮัลโหลครับติดต่องานเหรอครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่แกร็บมาส่งแกร็บมาส่ง
ไม่ได้สั่งน้องได้โทรอะไรไม่ได้สั่งโทรมาเล่นเงินเปลืองตังค์ไหมเอาเงินไป donate ดีกว่า donate พิมพ์คุยกันก็ได้น้อง เม่งเปลืองตังค์รู้ป่ะเนี่ยอย่าเอากูตายโอ้ไม่รักเล่นละโดนรี
ว่าแล้วต้องโดนปั่น
ลูกค้าจริง ฮัลโหลครับติดต่องานเหรอครับติดต่องานเหรอครับ
พี่ใช่คนสวยที่หลุดออกจากโรงพยาบาลศรีธัญญาปะครับ
อุกะอุกะอุกะอุอุอุ
ไม่ได้เป็นครับทำไมเหรอครับ
ผมเห็นพี่แก้ผ้าออกโรงพยาบาลครับ
มันผิดคนหรือเปล่าครับใช่เบอร์นี้เหรอโทรผิดหรือเปล่าครับ
แอดลีเนียมีจริงมีแต่คนรักโทรกันมา 55,555
ไม่น่าโทรถูกหรือเปล่าครับ
ผมจำได้จะเป็นคนเล่นอีกี้เม็ดส้มครับ
อ๋อครับผมงั้นจำผิดแล้วน้อง
ช่วย
บอกเอาเงินมา donate น้องมันเปลืองตังค์แม่น้องด่าแล้วเชื่อพี่
ไม่เป็นไรครับพี่ผมโทรฟรีครับ
อ๋องั้นก็เก็บไว้โทรให้คนที่น้องรักนะเว้ย แม่งกูยิดว่าจะเล่นเกมโทรจังเลย อันนี้โทรจากไหนเหรอครับ
โทรจากห้องเสื้อ
แบรนด์เดิมเลย
แห้ง ใหญ่
ไอ้แบรนด์เสียงเดิมเลยไอ้ ไปเปลี่ยนเสียงหน่อยน้อง